เพลงที่ท่านเลือก ไม่สามารถเปิดได้ สวัสดีทุกท่านด้านบนด้วยนะครับ Love you ครับ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริงระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รักความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ มีดอกไม้รันจวน ยังอบอวลอยู่เย็น สุดที่จะพันนา เรือน ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดารา แหล่งสวรรค์ วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือน ขอเสียงกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะฮะ วันนี้คุณพ่อ
อย่าเพิ่งไปไหนครับ
ไม่ได้มาร้องฟรีๆนะครับเพราะว่าทราบมาว่าได้ได้รับค่าตั๋วด้วยใช่ไหมฮะ
เอาผมผมนะ
ใช่
เอ่อนั้นผมออกไว้เลยนะครับว่าหักจากพิธีกรสาวนะครับคุณพ่อนะครับ
ขอบคุณ
เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคุณพ่อครับที่ได้มาร้อง featuring กับลูกชายลูกรักบนเวทีแบบนี้
พี่เคยดู
ครับคุณ
เคยดูรายการเดอะสตาร์ไหมครับ
ก็ไม่แบบว่าอันนั้น
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
คือเขา เข้าใจ คือว่าอยาก
คือพี่ไม่รู้จักคนดังเมืองสุพรรณเลยครับ
<laughs> แหมเราก็ว่าหมายถึงเวทีข้างนอกข้างนอกข้างนอกแบบนี้นะครับ
ครับก็
ในวันพ่ออย่างนี้
จริงๆแล้วเป็นถ้าเป็นทางการแบบนี้นะฮะเป็นเป็นเวทีที่สองนะครับเวทีแรกก็คือเวทีที่
ครับ ครับ กันได้
น้องกัน
ใช่
เดอะสตาร์ปีที่หกนะครับเป็นเวทีแรก
ยัง ยังไม่มีไปไหนจากเวทีนั้นโอ้โหครั้งแรกตื่นเต้นไหมวันนี้ยังตื่นเต้นอยู่
ใช่ครับใช่ อ๋อตื่นเต้นมากครับเพราะว่าสองปีแล้วนะฮะที่ได้ขึ้นเวทีแล้วมีคนมาดูแบบนี้เยอะมากนะครับ
เอ่อทีหลังปีหน้านะครับเตรียมป้ายไฟคุณพ่อเขียนชำนาญนะชำนาญนะครับเติมมาด้วยนะครับผมจะเอาใจจะอยากได้ลูกชายเขาก็เอาใจพ่อด้วยนะครับวันนี้น่ารักมากในฐานะเป็นศิลปินแล้วเป็นลูกตัวอย่างที่ดีแล้วถือว่าเป็นคนตัวอย่างให้กับเยาวชนน้องกัน
ค่ะ
ให้ฝากผลงานแล้วก็ฝากอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับวันพ่อสักนิดหนึ่งให้กับเพื่อนๆทุกคน
ครับผมก็วันนี้ครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับใครที่มีคุณพ่อนะครับอย่าลืมนะฮะ ไปบอกรักคุณพ่อด้วยแล้วกันนะครับผมแสดงความรักง่ายๆเลยครับใครที่ไม่กล้าหอมแก้มแบบนี้นะฮะ
นี่จุบโชว์หอมโชว์เลย
นะครับ ทำได้ง่ายๆเลยครับเป็นสิ่งที่คนที่เรารักนะครับผม
ครับ
แสดงออกกันได้โดยที่ไม่ต้องเขินก็ได้เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เราให้กำเนิดเรามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะภูมิใจในการที่จะบอกรักคุณ
ค่ะ
ครับ
พ่อครับผมแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมหนึ่งในพันล้านครับตอนนี้ครับดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็มีละครซิทคอมครับลูกพี่ลูกน้องครับ on air ทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางบนนายทีวีครับแล้วก็มีละครทีวีครับคู่กรรมครับกำลังถ่ายทำอยู่
ครับ
น่าจะได้ชมประมาณต้นปีหน้าครับผม
งานเยอะจริงๆนี่ครับการเป็นลูกที่ดีและได้รับพรประเสริฐจากพ่อแม่ได้รับความรักดีจากพ่อแม่ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแบบนี้และนี่คือความน่ารักของคู่พ่อลูกอีกหนึ่งคู่บนเวทีคุณพ่อชำนาญและกันเดอะสตาร์หกขอเสียงปรบมือแรงๆกับพวกเขาด้วยครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณหนุ่มสุพรรณทั้งสองท่านมากนะครับ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่พ่อลูกนะคะที่น่ารักแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
อย่างที่คุณการฝากไว้นะคะเป็นการแสดงความรักแบบที่ไม่ต้องเสียตังค์